แล้วไล่เข้าเก้าโมงเช้ารอบนึงแล้วก็ สามทุ่มนะคะ แต่ว่า ขึ้นมาจมูก จมูกอีกแล้วค่ะ ปากแล้วมาอยู่จมูกอีกแล้วนะคะลิปสติกมาอยู่ตรงจมูกอ่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะขอจบไลฟ์แล้วนะคะจบไลฟ์ด้วยนะคะผลงานเพลงนี้อีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะคะ ตัวใจเสมอนะคะ อยากให้อ้ายอารมณ์ดีบ่มีมองมน นะคะนะคะสวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบนะคะคุณสายสุนี มาทาน มาทานเอ่อ ลงไปทางหนาเลยค่ะเพราะว่าเขาบ้านบ่ได้แม่นบ่คะ แบบ <laughs> นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ แล้วเฮ็ดจังใดแล้วรูปหัวใจนี่แล้วก็เฮ็ดบ่ใครเป็นนะคะ นะคะคุณเจี๊ยบสาวสระแก้วนะคะกอดกอดค่ะกอดกอดพี่พรนะคะ คุณเจี๊ยบสาวสระแก้วกอดได้จ้า น้องสายสุนีขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะ โอ้คุณเจี๊ยบนะคะสาวสระแก้วนะคะสวัสดีค่ะนะคะอย่าฝ่าอย่าฝ่ารอสัก จ้าคุณเก้าล้านนะคะสวัสดีค่ะแต่ก่อนของร้านอ่ะดับบ่อยมากเลยค่ะพี่เพราะว่าส่วนมากแล้วจะเดินรอบบ้านไง ยังคะกลับถึงระยองหรือยัง กลับถึงระยองหรือยังคะวันนี้ คุณสุรินทร์บุญปรกนะคะสวัสดีค่ะสุดสวยสวัสดีค่ะกอดกอดนะคะและขอกอดทุก เป็นอะไรอ่ะ ทำไมไม่แจ้งเนาะเมื่อกี้ไปบ้านใครมาหรือเปล่าคะ กาแฟก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกท่าน น้ำเปล่านะคะส้มแล้วก็แตงโมนะคะ รักๆน้องๆทุกคนขอบคุณนะคะและขอ ใหญ่ บ่งบอกว่าใจฉันยังคงมัน พี่ นะคะกอดคุณพรโพสีนะคะแล้วก็ พี่พรนุกอดพี่พรเด้อ นาฬิกาอยู่ไหนเนาะฝนตกไหมที่ศรีบุญเรืองนะคะไม่ตกค่ะแต่ว่าปล่อย สีปากมาอยู่ตรงจมูกจมูกเลยเป็นสีแดงๆ <laughs> โอ้ย คือเขาให้เขาคิดให้โอ้ขอบคุณค่ะเขายังคิดให้เหมือนเดิมใช่ไหมคะขอบคุณ กินก็ต้มกลอยกันนะคะน้องสาวที่น่ารักทุกคนนะคะขอบคุณพี่เก้าล้านนะคะหนุ่มเมืองช้างนะคะ แก้วน้ำนะคะแก้วน้ำแล้วใส่น้ำแข็งใส่น้ำนะคะมาตั้งไว้ตรงหลังหลังโทรศัพท์นะคะเครื่องรัดไม่เคยร้อนเลยค่ะนะคะ แค่โบนัสอย่างเดียวนะคะตอนนี้นะคะ ค่ะบาวมีไอผู้เดียวขอบคุณนะคะ แต่แค่ว่ารัฐยอมรับว่ารัฐผิดนะคะแล้วก็เลยติดข้อสองมาตั้ง หก เอาไปใส่แต่นี่ ชีวิตนี้ไม่ไม่สิ้น สมเป็นไอ้นี่ซื้อดอกจานนอกรอบขอบใจหลายๆด้วยล่ะที่เขามา ขอบคุณมากๆนะคะ น้องรัฐขอกอดทุกท่านหมดเลยนะคะขอบคุณนะคะกอดพุนกอดพร มาเนาะ คุณแก้วตาเจ๊กมาบอกว่าอีกสักหน่อยก็จะ เปิดบ้านแล้ว อ่าพี่เก้าล้านนะคะหนุ่มเมืองช้างนะคะ แล้วก็ตามหานาฬิกาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะไปตามหา หนุ่มเมืองช้างนะคะแล้วก็ เอ่อ เปิดบ้าน เปลี่ยนกันมาอย่างนี้นะคะกอดกอดเจ้าของบ้านนะคะกอดกลับด้วยโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะให้ สวัสดีค่ะคุณแก้วตาเจ๊กมา วันนี้เปิดร้านไหมคะ หนุ่มเมืองช้างนะคะแล้วก็ เอ่อ เปิดบ้าน ต้องขออภัยด้วยที่ที่ไหว้ได้ได้มือข้างเดียวนะคะ เล่าไว้ ขอบคุณนะคะกอดกอดทุกท่านนะคะพี่ๆทุกท่านเพื่อนๆทุกท่านนะคะและยินดีที่ได้รู้จักกับทุกคนนะคะขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆนะคะคุณสายสุนีนะคะ รัฐอาจจะอ่านภาษา สวัสดีครับนะคะ สวัสดีครับนะคะและก็ขอขอบคุณนะคะคุณ สบายดีมีสุขทุกท่านนะคะส่งกำลังใจนะคะรัฐอาจจะไลฟ์สักประมาณ ส่งกำลังใจ นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะวันนี้น้องรัฐมีอีกรอบหนึ่งตอนสามทุ่มนะ ช่วงรอลูกค้านะคะสวัสดีหนึ่งล้านดวงตาค่ะ ให้รัฐนะคะอยู่ ไปถึงหนองคายนะคะถึงอำเภอศรีบุญเรืองแล้วก็ถึงแปดริ้วด้วย ทุกท่านนะคะ และน้องขอยืนดอกเคียง ด้วยนะคะกดไลค์กดไลค์นะคะโอเคนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ห้าล้านดวงตานะคะพี่พี่ ดีละบัดที่นี่นะคะเราจะไม่ได้ไปกอดกอดน้ำในหลังนะคะเดี๋ยวไปส่งจดหมาย love love นะ ขอบคุณมากๆนะคะคุณสายสุนีนะคะ อ่ารัฐอาจจะอ่านภาษา หนุ่มเมืองช้างนะคะแล้วก็ เอ่อ เปิดบ้าน สวัสดีจ้า พี่เกสรทาโบราณนะคะ สวัสดีค่ะคุณขวัญ ทานข้าวกับ ลาบปลาดุกแซ่บอะค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านได้อะไรเนาะค่ะ ไหมคะพี่ แต่ละวันกอดๆนะคะกอดๆค่ะเก้าล้านหนุ่มเมืองช้าง อยากเรียนอยากเรียนเราเป็นคุณครูนาฏศิลป์อยากเป็นอย่างใช่ไหมคะแต่ว่าเราทำไม่ได้เรียนนะคะเราเป็นช่างเสริมสวยค่ะตอนนี้ อะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็ว่าเอา ย่ายๆลองดูสินะคะนะคะ หมายถึงไรเมนบอ นะคะก็เลย กินกินฮอทดอกจักหน่อยค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ได้ได้ค่ะน้องเล็กขอกอดทุกคนแล้วก็จะไปทิ้งจดหมาย love love ไว้นะคะจดหมาย love love มาแล้วค่ะมาแล้ว เพื่อนๆค่ะทำไมปวด ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะกอดกอดได้เนาะนะคะอ่าทีนี้ขอคำนี้แล้วกันนะคะกอด เด็กนี่ก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีครับนะคะ สวัสดีครับนะคะและก็ขอขอบคุณนะคะคุณ ลงไลฟ์เลยไหมนะคะ ได้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณคุณวงแสนสีเหล็กน้ำพีนะคะบ่ได้ยินครับค่ะ มันต้องเอาสูงๆจังซี่บ่เนาะค่ะเนาะมันจังบ่ มันจังบ่เป็นเงาหน้าเนาะมัน บอกคุณกล้าการมองเห็นแต่ว่าน้องเวียนบอกว่าพี่รัฐทำให้ไลฟ์ทำให้เต็มจะดีกว่านะ นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามานะคะขอบคุณเจดาขอบคุณคุณกัน ขอบคุณทุกท่านเด้อนะคะขอบคุณนะคะ รัวๆเลยนะคะขอบคุณนะคะแต่ว่า อยากรัวกับพี่เกาลานนะคะคุณเอ่อ อ่านอ่านว่าจังใดเนาะ น้องรัฐขอขั้นนิดนึงนะส่งกำลังใจให้เจดาขอบคุณนะคะเสิร์ฟน้ำนะคะทานน้ำค่ะ อากาศครึ้ม